อ่ะมาดูกันในข้อสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องไฮเปอร์โบลิกเนาะซึ่งก็มีโจทย์ดังนี้นะครับ แล้วผมก็มีการเพิ่มค่าเนาะที่อาจจะลืมเขียนให้นะครับ ก็เพิ่มด้วยนะครับ อ่ะ เรามาหาค่าของ อันนี้กันดีกว่านะครับ อีกค่าหนึ่งที่ผมต้องเพิ่มเนาะคือ c เท่ากับ1นะครับโอเค c เท่ากับ1เนี่ย เพิ่มให้ด้วยนะครับ เรามาหา delta t ก่อนเลย ตรงนี้เป็น1นะครับ k กำลัง2ก็เป็น1นะครับโอเค จะได้ delta t กำลัง2หารด้วย delta x กำลัง2เนาะ จะได้ว่าเป็น delta t นะครับ จะเท่ากับ delta x นะครับ โอเค เท่ากับ delta x ผมให้ค่ามานะครับ ก็คือ 0.25 ดังนี้นะครับ โอเค ที่เริ่มต้นนะครับที่ time index ที่1เนาะนะครับ time index ที่ 1 เราก็ต้องรู้ว่าตรง fix เนี่ยเป็น0นะครับ2ฝั่ง เนาะแล้วก็ระยะนะครับที่ 2 3 4เนี่ยเป็นดังสมการนี้ sin เท่ากับy เท่ากับ sin pi x เนาะโดยที่ตอนกดมาให้เป็นเรเดียนด้วยนะครับ แต่ว่าใน Excel ก็เป็นเรเดียนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าจะกดเครื่องคิดเลขเช็คนะครับ เปลี่ยนเป็นเรเดียนกันด้วยเนาะ จุดที่2นะครับ delta x เราเนี่ย 0.25 เนาะแสดงว่าจุดเนี้ย 0.25 นะครับ โอเค เราจะได้ว่า sin นะครับ pi คูณกับ 0.25 นะครับ ตรงนี้ก็ไล่ไปครับ y 3ครับ ก็เท่ากับ sin นะครับ pi คูณ 0.5 เนาะนะครับ จุดสุดท้ายนะครับ y 4ก็เท่ากับ sin นะครับ pi คูณกับ 0.75 ครับ นี่ โอเค บวกกันสุดท้ายเป็น 1 เนาะ แต่ว่าเราไม่ได้คิดนะครับ เพราะมันเป็น fix เนาะ เป็น 0 ต่อมานะครับ จะพาทำคร่าวๆเนาะที่ time index 2 นะครับ พาทำสักจุดเนาะ เราจะได้ว่า y ที่จุดที่2 time index 2 เนี่ย เท่ากับ curl y by curl t นะครับ ที่ i 1 เนาะ delta t นะครับ บวกกับ 1 ส่วน 2 y ที่ 1 นะครับ ที่ time index ที่ 1 เนาะ บวกกับ y ที่ 3 นะครับ ที่ time index ที่ 1 เนาะ โอเคนะครับ ทีนี้ค่า dy by dt อยู่ไหนนะครับ เรามีสมการ y นี่เนาะ สมการ y แต่ว่าสมการ y vary นะครับ หรือเปลี่ยนค่าตามตัวแปรอะไรครับ ตัวแปร x แต่ว่าเรา diff เทียบอะไร เรา diff เทียบ t นะครับ เพราะฉะนั้นอนุพันธ์ของตัวนี้เป็น0ไปเลยนะครับ เป็น0ไปเลยเนาะ บางคนพลาดนะครับ จุดนี้คนพลาดเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นสมการเรานะครับ จะเหลือแค่1ส่วน2 y 1นะครับ ที่1เนาะ บวกกับ y 3ที่ 1 โอเคนะครับ อันนี้คือจุดที่2เนาะ นะครับในจุดที่3นะครับ จุดที่3ผมขอเพิ่มหน้ากระดาษแล้วกันนะครับ จุดที่3เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ time index 3นะครับ ขออภัยนะครับ time index 3 เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึนละ โอเค จุดที่ 2 นะครับณ time index 3 เราต้องเขียนอย่างนี้นะครับ เพราะข้างล่างเป็นspace index นะครับ ด้านบนเป็น time index เนาะ โอเค โอเค ผมก็เกือบมึนละ สูตรมันนะครับ สูตรมันจะเท่ากับค่าอะไรนะ ลบนะครับ y 2ที่จุดที่ 1 เนาะนะครับ แล้วก็บวกกับ y นะครับ y 1ที่จุดที่ 2 ครับ แล้วก็บวกกับ y 3ที่จุดที่ 2 นะครับ อ่ะ ก็เป็นค่าดังนี้เนาะ ทุกคนก็ไปทำจุดอื่นๆเอานะครับ แล้วลองไปลาก Excel ดูนะครับ ดูที่เวลาทั้ง 4 ตัวเนาะ โดยที่เราตอบได้แล้วแหละว่า 1 กับ 5 นะครับ เป็น 0 เนาะ ก็ไปดูค่าที่มัน vary นะครับ เอาตรงนี้สำหรับ midterm ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ